สวัสดีครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะเราจะมาเรียนความผิด อาญาตามประมวลกฎหมายอาญาของอาญาสองเนี่ย เริ่ม เราเริ่มเรียนกันมาตั้งแต่มาตราหนึ่งสามหกเป็นต้นมานะครับ วันนี้จะมาขึ้นต่ออีกเรื่องหนึ่งคราวที่แล้วเรียนหนึ่งสามแปด หนึ่งสามเก้าต่อสู้ขัดขวางแล้วก็ข่มขืนใจเจ้าพนักงานแล้วก็หนึ่งสี่ศูนย์เหตุฉกรรจ์ของมาตราหนึ่งสามแปดและมาตราหนึ่งสามเก้านะครับวันนี้เรามาขึ้นมาตราหนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยเป็นความผิดที่กระทำต่อตราของเจ้าพนักงานซึ่ง ประทับไว้นะครับลองดูหนึ่งสี่หนึ่งนะครับนักศึกษาเขียนโน้ตย่อๆว่าความผิดฐานอะไรนะจะได้จำได้นะครับหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยเป็นความผิดที่กระทำต่อตราของเจ้าพนักงานซึ่งประทับไว้ นะครับ องค์ประกอบในส่วนของการกระทำก็คือการ ถอนทำให้เสียหายทำลายทำให้ไร้ประโยชน์นะครับวัตถุแห่งการกระทำคือต้องกระทำกับตราหรือเครื่องหมายอันเจ้าพนักงานได้ประทับหรือหมายไว้ในสิ่งใดๆนะครับแล้วก็มีองค์ประกอบในส่วนของ เอ่อตรานั้นเนี่ยต้องเป็นใช้ในการปฏิบัติการตามนะในในการปฏิบัติการตามหน้าที่หรือเพื่อเป็นหลักฐานในการยึด อายัดหรือรักษาสิ่งนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้น วัตถุแห่งการกระทำต้องกระทำกับ สิ่งที่ประทับไว้หรือหมายไว้นะครับไม่ได้กระทำกับตัวตราโดยตรงนะครับทำกับสิ่งที่ประทับไว้นะครับ มาตราหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ย คำว่าถอนองค์ประกอบในส่วนของการกระทำอันแรกคือการถอนถอนหมายถึงทำให้หลุดไปทำให้เสียหายก็เช่นทำให้เลอะเลือน ทำลายคือทำให้สูญสิ้นไปทำให้ไร้ประโยชน์คือทำให้ใช้ไม่ได้นะครับถอนยกตัวอย่างเช่นเจ้าพนักงานได้ ยึดไม้ไว้เนี่ยประทับตาว่าไม้ตัวนี้ถูกยึดไว้แล้วนะหรือหรือเอกสารหรือทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่มีตราของเจ้าพนักงานที่ที่แปะไว้ปิดประกาศปิดไว้นะว่าได้ถูกยึดไว้แล้วเนี่ยก็ถอนก็คือเอาออกไปทำให้หลุดหายไปอย่างนี้ถือว่าเป็นการถอน ทำให้เสียหายก็คือทำให้เลอะเลือนฉีกทิ้งนะขีดฆ่าข้อความ ตาที่ประทับไว้ในไม้เถื่อนก็เอามาขูดซะนะให้นี่คือการทำให้เลอะเลือนทำลายคือการทำให้สูญสิ้นไปเช่นตัดส่วนนั้นที่ประทับตาไว้เนี่ยออกไปเลยทำให้ไร้ประโยชน์ก็คือทำให้ใช้ไม่ได้ก็หมายความว่าทำให้ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นได้ถูกยึดไว้แล้ว นะครับตาประทับเนี่ย เอ่อ สิ่งที่ประทับลงไปเราเรียกว่ารอยตา ส่วนตัวประทับเนี่ยเราเรียกว่าดวงตานะครับเพราะฉะนั้นดวงตาเนี่ยหรือภาษาชาวบ้านที่เราเรียกกันตัวที่สำหรับปั๊มเนี่ยไอ้สิ่งที่มันประทับไว้ก็คือรอยที่มันปั๊มไว้เนี่ย เพราะฉะนั้นไอ้ความผิดมาตรานี้ต้องกระทำกับ รอยที่ประทับจากดวงตา นะครับไม่ได้หมายหมายความว่ากระทำกับดวงตาเดี๋ยวมีความผิดอีกมาตราหนึ่งที่กระทำกับดวงตาโดยตรงนะอันนี้ก็เป็นการกระทำความผิดต่อ รอยตา รอยตาที่ประทับไว้เนี่ยแล้วเราไปทำการถอนทำให้เสียหายทำลายทำให้ไร้ประโยชน์ก็เป็นความผิดตามมาตรานี้ ส่วนเครื่องหมายนะอาจจะไม่ได้เกิดจากรอยตาโดยตรงอาจจะเป็นการหมายไว้ที่วัตถุเช่นเครื่องหมายกากบาทเครื่องหมายวงกลมหรือจุด สิ่งที่หมายไว้เพื่อแสดงว่าการยึด เอาไว้ครอบครองของเจ้างานหรืออายัดห้ามจำหน่ายจ่ายโอนหรือรักษาใดๆเช่นปิดประตูห้องตรีข้างมัดตาไว้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ เจ้าพนักงานได้ปฏิบัติการตามหน้าที่เพื่อยึดหรืออายัดหรือรักษาสิ่งนั้นๆไว้ถ้าเราทำกับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสี่หนึ่ง นะ แต่ตาที่จะกระทำนั้นต้องเป็นตาของเจ้าพนักงานนะไม่ใช่ตาของเอกชนนะถ้าบริษัททำเอกสารเครื่องหมายอะไรว่าว่าเป็นของบริษัทเราไปทำกับเอกสารนั้นไม่ผิดตามมาตรานี้นะไม่ผิดมาตราอื่นนะเอ่อตาของเอกชนที่ทำไว้บนท่อนซุงคือเอกชนเขาไปซื้อไม้มาแล้วเขาก็ทำเครื่องหมายไว้ว่านี่ไม้ไม้ของเขานะที่ซื้อมาแล้วอันนี้ถ้าเราไปทำถอนทำลายทำให้เสียหายทำให้เสื่อมค่าก็ไม่มีความผิดตามมาตรานี้อันนี้เป็นฎีกาที่ ห้าหกสามทับสองสี่แปดแปดนะฮะเอ่อต้องเป็นตาที่ทำไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการยึดหรือยาอายัดทรัพย์ไม่ใช่แม้จะเป็นตาของเจ้างานแต่ทำไว้เพื่อการอื่นเช่นตราที่ประทับไว้บอกว่านี่คือเขตป่า ไม่ได้เกี่ยวกับการยึดท่อนไม้หรือการยึดต้นไม้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้ก็จะไม่มีความผิดตามมาตรานี้นะครับฎีกาที่ สี่ห้าสี่สี่ทับสองห้าศูนย์ห้า นะครับอันนี้เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสี่หนึ่ง ความผิดมาตราต่อไปมาตราหนึ่งสี่สอง อันนี้ไม่ได้กระทำกับรอยที่ประทับไว้นะครับอันนี้เป็นความผิดฐานกระทำต่อสิ่งที่เจ้าพนักงานยึดไว้นะอันนี้ทำกับตัวทรัพย์ที่ถูกยึดนี่ต้องเข้าใจนะข้อแตกต่างระหว่างหนึ่งสี่หนึ่งกับหนึ่งสี่สองอันเนี้ยผู้ใด องค์ประกอบในส่วนของการผู้กระทำก็คือผู้ใดการกระทำคือทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์หรือเอกสารใดๆอันเจ้างานได้ยึด รักษาไว้หรือสั่งให้ส่งเพื่อเป็นพยานหลักฐานหรือเพื่อบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมายไม่ว่าเจ้างานจะรักษาทรัพย์หรือเอกสารนั้นไว้เองหรือสั่งให้ผู้นั้นหรือผู้อื่นส่งหรือรักษาไว้ก็ตาม อันนี้กระทำกับตัวทรัพย์ตัวทรัพย์ที่ถูกยึดถูกรักษาถูกบังคับไว้นะอันนี้ก็ถ้าใครกระทำกับตัวทรัพย์เหล่านี้นะก็จะเป็นความผิดนะการกระทำก็เหมือนกันก็คือ เอ่อทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียนะก็จะเป็นความผิด ตามมาตรานี้การ เอ่อการซ่อนเร้นหมายถึงการปกปิดหรือเอาทรัพย์หรือเอกสารที่ต้องการไปไว้ในที่ที่ค้นหาไม่พบ ซ่อนเร้นเช่นเอามีดของกลางที่เจ้างานยึดไว้เนี่ยเอาไปทิ้งเอาไปซ่อนเอาสำนวนการสอบสวนไปซ่อน อันนี้ก็จะเป็นการกระทำให้เสียหาย ต่อทรัพย์ที่ได้ยึดไว้ตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะเอ่อการทำให้เสียหายนั้นถ้าไม่ได้ซ่อนทำให้ลบเลือน หรือทำลายทำให้สูญหายหรือทำให้ไร้ประโยชน์นะก็ เป็นความผิดตามมาตรานี้ได้ยกตัวอย่างเช่นมีด มีดมีคราบเลือดติดอยู่คราบเลือดนั่นคือพยานหลักฐานที่เจ้างานได้ยึดไว้นะถ้าเอา คราบเลือดที่ติดอยู่บนมีดไปล้างออก อันนี้ก็ถือทำให้มีดนั้นไร้ประโยชน์แล้วก็จะเป็นความผิดตามมาตรานี้ นะครับที่สำคัญคือทรัพย์หรือเอกสารนั้นต้องเป็นสิ่งที่เจ้างานได้ยึดหรือเก็บรักษาไว้เพื่อ เป็นพยานหลักฐานหรือเพื่อบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมายถ้าเจ้างานยังไม่ทันยึดหรือยังไม่ได้เรียกให้ส่งเข้ามาเช่นลักทรัพย์ไปแล้วเนี่ย ทรัพย์ยังไม่ถูกกลับส่งเข้ามาที่เจ้างานนะก็ยังไม่มีความผิดตาม มาตรานี้นะฮะดูฎีกานะครับฎีกาที่ หนึ่งเก้าห้าทับสองสี่เจ็ดสองเอาสำนวนการสอบสวนไปซ่อนนะเมื่อสำนวนการสอบสวนไปซ่อนพยานหลักฐานที่อยู่ในสำนวนมันก็จะไร้ประโยชน์ไปนะเอาจักรยานยนต์ที่เจ้างานได้ยึดไว้ไปจอด จากที่หน้าสถานีตำรวจเนี่ยเอาไปไว้ที่อื่น ก็จะเป็นความผิดตามมาตรานี้ฎีกาที่สองหนึ่งสี่ห้าทับสองห้าสามหนึ่ง ถ้าเจ้างานยังไม่ทันยึดมีการทุบทำลายหรือเอาไปเสียก็ไม่เข้ามาตรานี้ฎีกาที่หกหนึ่งเก้าทับสองสี่แปดศูนย์นะอันนี้ก็เป็นความผิด ตามมาตราหนึ่งสี่สองกระทำต่อสิ่งที่เจ้าพนักงานได้ยึดไว้ ต่อไปมาตราหนึ่งสี่สามนะ ผู้ใดเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเป็นการตอบแทนในการที่จูงใจ หรือได้ในการที่จะจูงใจหรือได้จูงใจเจ้าพนักงานสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัดสมาชิกสภาเทศบาลโดยวิธีการอันทุจริตหรือผิดกฎหมายหรือโดยอิทธิพลของตนให้กระทำการหรือไม่กระทำการในหน้าที่ อันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่บุคคลใด ความผิดฐานนี้สรุปง่ายๆก็คือความผิดฐานเป็นคนกลางเรียกรับสินบน นะกระบวนการให้สินบนเนี่ยกฎหมายเอาผิดทุกขั้นตอนนะมาตรานี้คือเป็นคนกลางเรียกรับสินบนตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ถ้าให้สินบนเจ้างานก็เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่อันนี้เอาผิดกับคนกลางนะเอ่อคนกลางคนนี้ไม่ได้เป็นเจ้าพนักงาน นะเพราะความผิด หมวดนี้นะเป็นความผิดต่อเจ้าพนักงานนะเอ่อเพราะฉะนั้นเอาผิดกับผู้ใดก็หมายถึงว่าคนนั้นไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานนะเอาผิดตั้งแต่คนให้ก็คือหนึ่งสี่สี่คนกลางมาตราหนึ่งสี่สาม นะแล้วก็เอาผิดกับเจ้าพนักงานตามมาตราหนึ่งสี่เก้าเดี๋ยวเราไปเรียนกันอีกทีนะมาตราหนึ่งสี่เก้านะเจ้าพนักงานรับสินบนเพราะฉะนั้นทั้งคนให้ คนรับแล้วก็คนกลางผิดหมดในกระบวนการรับสินบน รวมทั้งรับสินบนแม้แต่ก่อนที่ตนได้รับดำรงตำแหน่งตามมาตราหนึ่งห้าศูนย์ก็ยังเป็นความผิดนะนี่คือกระบวนการความผิดอาญาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสินบนนะเรามาดูหนึ่งสี่สามก่อนหนึ่งสี่สามเนี่ยหมายความว่า ผู้กระทำเนี่ยเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สิน เพื่อจะไปจูงใจ ไปตอบแทนหรือจูงใจเจ้าพนักงานนะ ตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนกลางระหว่างคนให้กับตัวเจ้าพนักงานนะเอาผิดกับคนกลางนะเหมือนเป็นนายหน้าเป็นนกต่อเป็นตัวแทนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะแล้วก็ไปกระทำความผิดคนกลางเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้างานโดยตรงแล้วก็ไม่ได้เป็นคนให้กับพนักงานเจ้าพนักงานโดยตรง ความผิดสำเร็จเมื่อมีการเรียกรับหรือยอมจะรับ ไม่ว่าเจ้างานนั้นจะได้กระทำการตามนั้นหรือไม่ก็ตามก็เป็นความผิดแล้วถ้ามีคนกลางมาเรียกสินบนจากเราบอกว่า เออเอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวจะไปวิ่งเต้นคดีนะให้ปล่อยชั่วคราวให้ยกฟ้องต่างๆนานาหรือให้ได้รับใบอนุญาต อันเนี้ยคนคนนี้เขาไม่ได้เป็นเจ้างานโดยตรงเขาเป็นคนกลางเพื่อจะไปติดต่อเจ้างานอีกทีหนึ่งนี่แหละคือความผิดฐานนี้ ความผิดสำเร็จเมื่อมีการเรียกรับหรือยอมจะรับเรียกก็ผิดแล้วเรียกแล้วเราไม่ให้ก็ผิดแล้วนะหรือเราเอาไปให้แล้วเขารับแล้วคนกลางนี่รับก็เป็นความผิดแล้วยอมจะรับก็ผิดแล้วนะ แม้เจ้างานยังยังไม่ทำอะไรเลยนะก็เป็นความผิดตามมาตรานี้ได้ นะการกระทำความผิดเนี่ยอาจจะเป็นการใช้อิทธิพล การใช้อิทธิพลอาจจะไม่ได้เป็นตัวทรัพย์สินเงินทองโดยตรงอาศัยความเกรงใจพิเศษระหว่าง เจ้าพนักงานกับผู้จูงใจหรือคนกลางคนนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้อิทธิพลอย่างหนึ่งแล้วนะ อาศัยความสนิทชิดชอบอาศัยความอิทธิพล ในทางส่วนตัวเช่น คนกลางคนนี้เป็นภรรยากับเจ้าพนักงานอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือความเกรงใจส่วนตัวพวกหลังบ้านเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นความผิดตามมาตรานี้ถือว่าเป็นการใช้อิทธิพลบอกว่าอ่าฉันเป็นภรรยาเดี๋ยวไปคุยกับสามีให้เอาเงินมาเท่านี้อันนี้เป็นคนกลางก็เป็นความผิดแล้วนะแม้สามียังไม่รู้เรื่องยังไม่ทำอะไรเลยก็ตามนะคนกลางก็จะเป็นความผิดแล้วนี่คือการใช้อิทธิพลนะเป็นฎีกาที่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ทับสองห้าศูนย์เก้า ศูนย์เก้านะ การเกรงใจพิเศษระหว่างผู้จูงใจกับเจ้างานก็เป็นอิทธิพลอย่างหนึ่ง การใช้ความสนิทชิดชอบนะ หรืออิทธิพลของตนในทางเพศเช่นแม่ยายต่อบุตรเขยสามีต่อภรรยาภรรยาต่อสามี ซึ่งเป็นผู้รักษาอย่างนี้เป็นต้นที่สำคัญต้องเป็นการใช้อิทธิพลของตนนะ อย่างนี้ก็จะเป็นความผิด ตามมาตรานี้ฎีกาที่ สามหนึ่งสามทับสองสี่เก้าศูนย์ อันเนี้ยคือความผิดฐานเป็นคนกลางเรียกรับสินบนนะแม้ผู้เรียกไม่ได้ตั้งใจจะเอาไปให้เจ้างานโดยตรงเจ้างานไม่รู้เรื่องนะตีกินนะภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าตีกินอย่างนี้ก็เป็นความผิดเช่นเดียวกันนะไม่ใช่สาระสำคัญว่าเจ้างานจะต้องรู้เรื่องด้วยหรือไม่จะต้องเอามีการเอาไปให้จริงหรือไม่ ขอให้เรียกก็ผิดแล้วเรียกแล้วไม่ให้ก็ยังผิดเลยนะอันนี้เป็นความผิดตามมาตรานี้นะ มาตราต่อไปนะ อันนี้คนกลางแล้วให้มาตราหนึ่งสี่สี่นี่คือการให้สินบนเจ้าพนักงานนะ เอ่อการกระทำก็คือการให้ขอให้รับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงานสมาชิกสภาจังหวัดสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐสมาชิกสภาเทศบาลเพื่อจูงใจให้กระทำการไม่กระทำการหรือประวิงการกระทำที่มิชอบด้วยหน้าที่ นะอันนี้เอาผิดกับคนให้นะ การรับว่าจะให้หมายความรับปากว่าจะให้ในภายหน้ายังไม่ให้นะคุยกับเจ้างานเรียบร้อยแล้วว่าว่าว่าจะมี อะไรไปให้เจ้างานเนี่ยแต่ยังไม่ได้ให้ก็ผิดแล้วนี่เลยหรือว่ารับจะให้บอกว่าไปทำงานให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว ให้เจ้างานอันนี้ก็ผิดแล้วนะเอาผิดกับคนให้สินบนเจ้าพนักงานนะราษฎรที่ให้สินบนกับตำรวจเพื่อเจ้าพนักงานเพื่อกระทำการอันมิชอบด้วยหน้าที่เจ้างานรับไว้ราษฎรมีความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สี่ถือว่าให้สินบนเจ้างานเจ้างานมีความผิดตามมาตราหนึ่งสี่เก้าเมื่อผิดหนึ่งสี่สี่แล้วไม่ผิดฐานสนับสนุนเจ้างานอีกนะเพราะตัวการตัวเองเป็นตัวการโดยการให้ไปแล้วเนี่ย นะ อุปทูตยักยอกเงินราชการแล้วบอกอัครราชทูตว่าเงินการเงินส่วนหนึ่งไว้จะเอาไปทำอะไรก็ได้ขอให้เรื่องเงียบอันนี้ถือว่าอุปทูต ให้สินบนอัครราชทูตนะอัครราชทูตไม่รับอุปทูตก็มีความผิดฎีกาที่ หนึ่งศูนย์สามห้าทับสองสี่หกสี่ บุตรถูกจับการพนันบิดาขอให้พนักงานสอบสวนกรุณาใช้ดุลพินิจแบบปัญญาทางเศรษฐกิจไม่ให้เสียเวลา ถูกจับไปหกคน ขอคนละขอเนี่ยคนละสามร้อยเท่ากับ สองพัน บาทเป็นค่าบำรุงโรงพับโรงพัก นะอันนี้ศาลฎีกาตีความว่า การที่เสนอให้คนละสามร้อยบาทนะที่ถูกจับการพนันเนี่ยรวมเป็นเงิน สองพัน บาทเนี่ย แล้วก็มีคำว่าค่าบำรุงโรงพักเนี่ยศาลฎีกาตีความพูดแค่นี้เนี่ยถือว่าร้องขอให้เปรียบเทียบปรับ เงินตรงส่วนนี้เป็นเงินที่สามารถเปรียบเทียบปรับได้ในคดีพรบการพนันนะยังไม่เป็นการให้สินบนเจ้างานเพราะไม่ประเด็นมันก็คือว่าไม่ได้บอกว่าให้เจ้างานโดยตรง นะ คำว่าบำรุงโรงพักนั่นคือการปรับเพื่อเข้าหลวงนั่นเองนะศาลฎีกาตีความอย่างนี้นะนะตีความออกไปอย่างนั้นนะคือเป็นค่าบำรุงโรงพักศาลฎีกาบอกเป็นแค่ขอร้องให้เปรียบเทียบปรับ ให้เสร็จไปไม่ผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะ เอ่อ การกระทำความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานเนี่ย จะต้องมีมูลเหตุ จูงใจนะแล้วก็มีการให้ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์อย่างอื่นเช่นให้ตั๋วดูกีฬาให้บริการฟรีแก่เจ้าพนักงานนะ เพื่อกระทำการอันใดที่มิชอบด้วยหน้าที่แต่ถ้าให้เป็นเรื่องปกติไม่เกี่ยวกับการมิชอบด้วยหน้าที่อันนี้ไม่ผิดนะก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนทางราชการ ต้องให้มีการกระทำความผิดอันนี้ไม่ชอบด้วยหน้าที่ด้วย ต่อไปมาตรา หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่ห้าคือแสดงตนและกระทำการเป็นเจ้าพนักงานนะ มีสองส่วนคือแสดงตนบวกด้วยกระทำการเป็นเจ้าพนักงานนะเอ่อ การแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานเช่นการแต่งเครื่องแบบนะ ไม่เป็นตำรวจแล้วก็แต่งเครื่องแบบก็ถือว่าเป็นการแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานอ้างเป็นว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบอ้างเป็นเจ้างานสรรพสามิตพวกนี้ถือว่าเป็นการกระทำเป็นเจ้างานทั้งสิ้นนะ เข้าตรวจค้นบ้านโดยอ้างว่ามีสิ่งผิดกฎหมายอยู่นี่นี่ถือถือว่าเป็นการแสดงตนและกระทำการเป็นเจ้างานนะอ้างเป็นแพทย์ประจำกระทรวงสาธารณสุขอ้างว่าเป็นแพทย์เข้ามาตรวจโควิดโดยที่ตัวเองไม่ได้เป็นแพทย์นี่ถือว่าแสดงตนและกระทำการเป็นเจ้างาน นะซึ่งมิชอบด้วยหน้าที่อันนี้ก็จะเป็น ความผิดตามมาตรานี้ นะตัวโดยตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้างานจริงนะนะก็จะเป็นความผิดตามมาตรานี้และรวมถึงวรรคสองนะผู้เจ้างานผู้ใดได้รับคำสั่งมิให้ปฏิบัติการตามหน้าที่ต่อไปแล้วยังฝ่าฝืน เขาปลดแล้วเขาย้ายแล้วยังไปทำตามหน้าที่นั้นอีกอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดตามวรรคสองนะ เอ่อ เจ้าพนักงานไม่มีอำนาจจับไปแสดงตนแล้วก็ไปจับเขาอันนี้เป็นความผิดตามมาตรานี้แต่งกายสีกากีคล้ายตำรวจตำรวจเรียกรถบรรทุกให้หยุดก็ผิดตามมาตรานี้นะเอ่อเดี๋ยวนี้มีเครื่องแบบอะไรที่มันคล้าย ตำรวจเนี่ยก็ไปเรียกรถนะครับสั่งปรับยึดเงินเขายึดรถเขาอะไรพวกนี้เป็นความผิดทั้งสิ้นนะ ประการที่สองนี่ประการแรกคือการแสดงตนประการที่สองได้แก่ วรรคสองนี่เองก็คือถูกพังสั่งพักราชการแล้วไม่เกี่ยวกับหน้าที่แล้วยังขืนทำหน้าที่นั้นต่อไปอันนี้ผิดวรรคสองนะนี่ต้องระวังคนที่เป็นข้าราชการนะถ้าไม่ได้อยู่ในหน้าที่แล้วไปแสดงตนและกระทำการ เป็นเจ้าพนักงานเนี่ยอันนี้มีความผิดตามมาตรานี้นะ วรรคสอง มาตราต่อไปเอาเราก่อนไปมาตราต่อไปเราดูฎีกาก่อน เอ่อ ฎีกาที่ สองศูนย์เก้าเก้าทับสองห้าสองเจ็ดนะนุ่งกางเกงสีกากีเสื้อคอกลมสีขาวคาดเข็มขัดหนังแต่งกายอย่างตำรวจนอกเครื่องแบบยืนเรียกให้รถบรรทุกหยุดตรวจนะ แล้วก็ห้อยเครื่องแบบตำรวจไว้ในรถด้วยให้เห็นเห็นแบบคร่าวๆนะลางๆเป็นการแสดงตนและทำการเป็นตำรวจทางหลวงซึ่งตัวเองไม่ได้เป็นนะผิดมาตราหนึ่งสี่ห้า แสดงตนเป็นเจ้างานตำแหน่งนายแพทย์ประจำกระทรวงสาธารณสุขและกระทำการเป็นเจ้างานตรวจรักษาโรคโดยมิได้เป็นเจ้างานที่มีอำนาจ ตรวจ ก็เป็นความผิดตามมาตรานี้ฎีกาที่หนึ่งหกหนึ่งสี่ ทับสองห้าศูนย์เก้าถ้าแสดงตนแต่ไม่ได้กระทำการเป็นเจ้างานเช่นอ้างว่าเป็นตำรวจ แล้วก็ไม่ได้ทำอย่างไรเลยอันนี้ไม่ผิดมาตรานี้นะจะไปผิดมาตราหนึ่งถ้าสวมเครื่องแบบก็เป็นผิดตามมาตราหนึ่งสี่หก นะอันเนี้ยเพราะฉะนั้นต้องแสดงตนและกระทำการด้วยถ้าแสดงตนโดยสวมเครื่องแบบอย่างเดียวไม่ได้กระทำการก็เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสี่หก มาตราหนึ่งสี่หกคือ ไม่มีสิทธิ์จะสวมเครื่องแบบเครื่องหมายของเจ้าพนักงานสมาชิกสภาสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ นะสมาชิกสภาจังหวัดสมาชิกสภาเทศบาลหรือไม่มีสิทธิ์ใช้ยศตำแหน่งเครื่องราช หรือสิ่งที่หมายถึงเครื่องราชและกระทำการเช่นนั้นเพื่อให้บุคคลอื่นเชื่อว่าตนมีสิทธิ์นี้ต้องระวังโทษอันนี้เป็นความผิดนะพวกเครื่องราชเครื่องแบบเครื่องหมายจะมาติดมั่วซั่วไม่ได้จะเอามาใช้มั่วซั่วถ่ายรูปติดโชว์ไม่ได้นะหรือแต่งไปเดินไปทั่วเนี่ยไม่ได้เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสี่หกนะ จำเลยเป็นพลตำรวจประดับเครื่องหมายยศสิบตำรวจโทก็เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสี่หก ตัวเองเป็นแค่พลตำรวจซึ่งไม่มียศอะไรเนี่ยไปติดเพิ่มอีกนิดเดียวเองแค่เป็นสิบโทอันนี้ก็เป็นความผิดตามมาตรานี้นะเอ่อเพราะเป็นพลตำรวจก็แค่พลตำรวจนะ ฎีกาที่หกเจ็ดศูนย์ทับสองห้า สองหนึ่งแต่ถ้าเอาแค่หมวกมาสวมหมวกตำรวจเนี่ยนะแต่ไม่มีเครื่องแบบอะไรเลยอันนี้ยังไม่ถือว่ามีความผิดตามมาตรานี้นะเพราะ ยังไม่ใส่แบบคนเห็นคนใส่ชุดอยู่บ้านใส่หมวกตำรวจอาจจะดูไม่เหมาะสมแต่ไม่ถือว่าเป็นความผิดตามมาตรานี้นะ เอ่อถูกปลดแต่ยังไม่ถอดยศยังมีสิทธิ์ใช้ยศได้อยู่นะแต่ถ้าคนทั่วๆไปไม่มีสิทธิ์ใช้ยศเนี่ยแล้วเอายศไปใช้อันนี้เป็นความผิดนะ นะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะหรือแต่งเครื่องแบบใส่เครื่องหมายอะไรเห็นโหเขามีสายสะพายอะไรก็ไปยืมมาใส่มั่งอันนี้ไม่ได้นะจะไปถ่ายรูปเปะปะ มั่วซั่วไม่ได้นี่เป็นความผิดตามมาตรานี้นะ เอ่อทีนี้ถ้าเกิดสมมุติเราเคยเห็นดาราที่แสดงหนังไหม ถามว่าดาราที่เขาใส่เครื่องแบบเป็นตำรวจร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมาหรืออะไรเงี้ยใส่เครื่องราชถามว่าเขามีความผิดไหม อันนั้นไม่ผิดนะเหตุผลที่ไม่ผิดเพราะอะไร ต้องตอบดูองค์ประกอบภายในแล้วเขาขาดเจตนาไง เขาทำเพื่อแสดงหนัง เขาไม่ได้เจตนาเพื่อให้คนอื่นทั่วๆไปรู้ว่าเขาเป็นตำรวจอย่างนั้นเขาคือนักแสดงนะอันนี้ก็ถือว่าไม่เป็นความผิดเพราะถือว่าขาดเจตนาขาดองค์ประกอบภายใน ดังนั้นน่ะเพราะว่าไม่ว่าจะ เครื่องราชเครื่องหมายยศ เครื่องแบบนะเป็นความผิดตามมาตรานี้นะ นะก็จบ สำหรับความผิดต่อเจ้าพนักงานนะคราวหน้าเรามาขึ้นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนะวันนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ